วันนี้นะครับทุกคนมีประเด็นหนึ่งนะที่ผมอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับเพื่อตอบคำถามให้กับคนที่สงสัยในเรื่องนี้นะครับว่าการที่เราจะเป็น Dev เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย เราจะต้องทำงานแค่ในบริษัทเท่านั้นหรอนะครับผมก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยคิดว่าอยากทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อพูดเรื่องนี้นะครับคือจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าการที่เราจะเป็น Dev เป็นมืออาชีพนะฮะก็คือหลายๆคนก็แน่นอนว่าคือถ้าเป็นเส้นทางแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับก็เราจะทำงานในบริษัทใช่ไหมนะครับแต่ทีเนี้ยจริงๆเนี่ยคือการเป็น Dev มืออาชีพเนี่ยนอกเหนือจากการทำงานในบริษัทมันก็สามารถที่จะเป็นมืออาชีพได้เหมือนกันนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำงานในบริษัทก็สามารถที่จะเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าเป็น Dev มืออาชีพได้นะครับผมเพราะว่าการที่เราจะเป็นโปรแกรมเมอร์มืออาชีพเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็คุณค่าที่เราเนี่ยสร้างให้กับคนอื่นนะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับมากกว่าสถานที่ทำงานของเรานะครับผมดังนั้นเนี่ยมันจะมีเส้นทางอื่นๆที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นโปรแกรมเมอร์เป็น Dev ได้โดยที่ไม่ต้องทำงานในบริษัทผมเนี่ยมีคนรู้จักหลายคนนะที่ก็เก่งมากแล้วก็เป็นแบบมืออาชีพเลยแต่ว่าไม่ได้เคยทำงานในบริษัทก็มีทั้งรุ่นพี่แล้วก็มีเพื่อนผมเองนะครับที่แบบคือเก่งมากแล้วก็ไม่เคยไปทำงานบริษัทซึ่งถ้าถามว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นทำไมเขาเก่งเขาถึงไม่ไปทำงานในบริษัทนะครับถ้าถามผมนะผมก็จะตอบให้ง่ายๆเลยนะครับว่าคนเราเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตเนี่ยบางคนเขาไม่ได้ชอบทำงานในบริษัทนะครับเขาก็เลยมาเป็นฟรีแลนซ์หรือว่ามาเปิดทำธุรกิจส่วนตัวอะไรเองนะครับก็นี่แหละคือคนเรามันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับอย่างผมเองเหมือนกันนะก็จะมีคนมาถามบ่อยๆนะว่าเอ้ยทำไมเก่งอย่างเงี้ยไม่ไปหางานดีๆในบริษัททำก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็คืออยากทำตรงนี้นะอยากให้ความรู้ให้กับคนไทยนะครับแล้วก็หาเงินจากการสอนหาเงินจากการให้ความรู้ซึ่งมันก็เป็นเส้นทางที่เรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพได้เหมือนกันนะครับผมโอเคครับทีนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่ามันมีเส้นทางไหนบ้างที่เป็นเส้นทางนอกเหนือจากการทำงานบริษัททำงานประจำนะครับเผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้กับทุกๆคนได้นะครับผมก็เริ่มจากเส้นทางแรกเลยอันนี้เป็นเส้นทางที่แบบยอดฮิตเลยก็ว่าได้นั่นก็คือการเป็นฟรีแลนซ์นั่นเองนะครับผมการเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็เรียกตัวเองได้ว่าเป็นโปรแกรมเมอร์มืออาชีพก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราก็รับงานโปรเจกต์จากลูกค้าใช่ไหมก็รับงานอาจจะรับเอาเองหรือว่าผ่านแพลตฟอร์มอย่างเช่น Fastwork ถ้าของไทยนะฮะหรือว่า Upwork Fiverr อะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็เนี่ยคือเราสามารถที่จะทำงานแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะว่าคือการที่เราจะเป็นโปรแกรมเมอร์มืออาชีพเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่ทำงานเนี่ยเราทำอยู่ที่ไหนนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับความสามารถของเรานะครับแล้วก็คุณค่าที่เราเนี่ยสร้างให้กับคนอื่นได้นะครับผมโอเคนะอันนี้คือเส้นทางแรกนะครับก็คือการเป็นฟรีแลนซ์นะครับ 2นะครับก็คือการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผมอันนี้ก็มีนะคือบางคนเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์แต่ว่าอยากจะมาทำ Product ของตัวเองนะครับคือมาพัฒนาแล้วก็ขายซอฟต์แวร์หรือว่าทำแอปพลิเคชันหรือว่าทำเว็บไซต์อะไรอย่างนี้นะฮะหรืออาจจะเป็นการสร้าง SaaS ก็คือ Software as a Service นะครับแล้วก็ทำเงินจากตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมเมอร์มืออาชีพเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเรามาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็สามารถเป็นอาชีพได้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับเส้นทางที่ 2 ก็คือการเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับพัฒนาหรือว่าขายซอฟต์แวร์อะไรของตัวเองนะครับจากนั้นเส้นทางที่3นะครับทุกคนก็คือการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์เหมือนอย่างที่ผมทำเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมเล่าไปนะก็คือเคยมีคนมาถามนะครับว่าเนี่ยทำไมไม่ไปหางานประจำทำอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆเนี่ยคือการทำคอนเทนต์ของผมเนี่ยมันก็เหมือนงานประจำนี่แหละเพียงแต่ว่าผมไม่ได้ไปทำงานในบริษัทนะครับหลายๆคนก็จะไม่เข้าใจแต่อันนั้นผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะผมเนี่ยก็มุ่งมั่นในทางของผมนะคือการทำคอนเทนต์ออนไลน์เนี่ยมันก็สามารถที่จะเรียกตัวเองได้ว่าเป็นโปรแกรมเมอร์มืออาชีพได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในการทำคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งเนี่ยคือบางคนที่ไม่เคยทำคอนเทนต์อาจจะไม่เข้าใจนะว่ามันก็เหมือนงานงานหนึ่งเลยนะครับคือมันต้องมีการวางแผนมีการเตรียมตัวนะครับแล้วก็อัดวิดีโอเอามาตัดต่อหรืออะไรเงี้ยนะครับคือกว่าจะได้เป็นวิดีโอหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากนะครับคือเหมือนกับการเราทำโปรเจกต์หนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าเอามาเป็นคอนเทนต์ซึ่งตรงนี้บางคนจะไม่เข้าใจนะว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นงานประจำได้แล้วก็หาเงินจากตรงนั้นได้นะครับผมก็นี่แหละก็คือสอนเขียนโปรแกรมผ่าน YouTube หรือว่าอาจจะเขียนเป็นบล็อกทำคอร์สออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับหรืออาจจะเป็นการเขียนหนังสือเขียนอีบุ๊กอะไรพวกนี้นะคู่มือการเขียนโปรแกรมอะไรพวกนี้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับเส้นทางที่ 3 ก็คือการเป็น Content Creator นะครับหรือว่าสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ก็สามารถที่จะเรียกตัวเองได้ว่าเป็นโปรแกรมเมอร์มืออาชีพได้เหมือนกันนะครับผมทีนี้นะครับเส้นทางที่4นะครับทุกคนก็คือการเป็น Open Source Contributor นะครับก็คือเราเนี่ยเป็นคนที่มีส่วนร่วมเป็นคนที่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา Project Open Source นะครับผมซึ่งไอ้ Project Open Source เนี่ยก็อาจจะเป็น Project ที่เราสร้างขึ้นมาหรืออาจจะไปทำกับคนอื่นนะครับเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้กับคนในวงการเดียวกันหรือว่าแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นๆนะครับก็ตรงเนี้ยสามารถที่จะเรียกตัวเองได้ว่าเป็นโปรแกรมเมอร์มืออาชีพเป็น Dev มืออาชีพได้เช่นเดียวกันนะครับผมจากนั้นเส้นทางที่5นะครับทุกคนก็คือการเป็นที่ปรึกษาก็อันเนี้ยสำหรับใครที่ชอบให้คำปรึกษาด้านเทคโนโลยีนะครับหรือว่าการพัฒนาระบบกับธุรกิจหรือว่าสตาร์ทอัพเนี่ยอันเนี้ยก็สามารถที่จะเรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนมีทักษะความสามารถเฉพาะทางอะไรเงี้ยแล้วอยากจะไปเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาก็สามารถทำได้นะครับผมจากนั้นเส้นทางที่6นะครับก็คือการพัฒนาเกมหรือว่าแอปมือถือนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นมืออาชีพเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อยากจะทำเกมขายหรือว่าพัฒนาแอปพลิเคชันแล้วก็ เอาไปปล่อยลงใน App Store หรือว่า Play Store นะครับผมก็นี่แหละเราก็สามารถที่จะหาเงินจากการขายแอปขายเกมนะครับหรือว่าหาเงินจากโฆษณาในแอปได้นะครับผมแล้วก็เส้นทางสุดท้ายครับก็คือการแข่งขันการเขียนโปรแกรมนะครับก็คืออย่างเช่นเราเนี่ยไปร่วมการแข่งขัน Coding Contest หรือว่า Hackathon นะครับเพื่อแสดงฝีมือแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับอันเนี้ยก็สามารถที่จะเรียกตัวเองได้ว่าเป็นโปรแกรมเมอร์มืออาชีพเป็น dev มืออาชีพได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมเลยจะบอกว่าเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเดินในเส้นทางไหนก็ตามเนี่ยเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องจำกัดตัวเองแค่ว่าจะต้องทำงานในบริษัทเท่านั้นนะครับก็อย่างเช่นเนี่ยบางคนทำแอปทำเกมขายแล้วก็สามารถทำเงินได้อันนี้ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จก็ได้นะอย่างบางคนทำคอนเทนต์แล้วเขามีความสุขกับการทำคอนเทนต์คอนเทนต์ของเขาสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นแล้วก็สามารถต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนอื่นได้เนี่ยอันนั้นก็เรียกได้ว่าเราประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับผมคือการเป็นมืออาชีพเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่มีทักษะในการทำงานนะครับแต่ว่ามันยังรวมไปถึงวิธีการทำงานนะครับแล้วก็ทัศนคตินะครับที่มันจะสะท้อนถึงมาตรฐานที่สูงในอาชีพนั้นด้วยนะครับผมและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือคำว่ามืออาชีพเนี่ยมันไม่ได้วัดจากตำแหน่งหรือว่าเงินเดือนอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันวัดได้จากการที่เราเนี่ยทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับทำงานด้วยทักษะความสามารถนะครับแล้วก็ทัศนคติที่แสดงถึงมาตรฐานของเราเองนะครับผมดังนั้นนะครับไม่ว่าทุกคนเนี่ยจะเดินในเส้นทางไหนนะผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับว่าเส้นทางที่ทุกคนเลือกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นก็ได้นะครับก็อยากให้มั่นใจในเส้นทางของตัวเองนะครับแล้วก็มองให้เห็นถึงคุณค่าที่เราเนี่ยกำลังจะมอบให้กับคนอื่นนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะก็อยากจะมาทำเพื่อตอบคำถามให้กับคนที่สงสัยนะว่าการเป็น Dev เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยมันจำเป็นต้องทำงานในบริษัทอย่างเดียวเท่านั้นหรอนะครับก็ตามนี้เลยนะหวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จานโอมนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับเพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับสิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับก็คือจะเป็น badge เท่ๆแบบนี้เลยนะครับก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับแล้วก็ Custom Emoji นะครับเอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จานโอมไปนานๆเลยนะครับผมจานโอมรักทุกคนครับ